สวัสดีครับผมอ่ะคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง ความใจกล้าของแต่ละคนนะครับ คนนักเรียนแต่ละคนในการฝึกขับรถเนี่ยแต่ละคน มันไม่เท่ากันนะครับบางคนบอกใจกล้าขับออกไปก็ได้แล้ว นะครับใจกล้าขับออกไปหมุน ใจเด็ดใจเด็ด <laughs> ใจกล้าหน่อยนะครับ คือจริงๆคำพูดมันพูดง่ายนะครับ คำพูดมันพูดง่ายครับ คนแต่ละคนมี background มาไม่เท่ากันนะครับ ความกล้าไม่เท่ากัน ความกลัวไม่เท่ากันนะครับทักษะไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆนะครับ บอกว่าเฮ้ยกล้าไปเลยบอกเพื่อนขับรถนี่ขับไปเลยเดี๋ยวก็เป็นเองนะครับ <laughs> ขออภัยเมื่อกี้มันอ่อนๆนิดหนึ่งนะครับผมนะครับ มือใหม่ครับผมเข้าใจนะบางคนบอกเออกล้าไปหน่อยกล้าไปเลยขับออกไปเลยกล้านะครับ ความกลัวแต่ละคนมีไม่เท่ากันครับบางคนยังไม่พร้อมนะครับรถปืนเป็นมือสองซื้อมา ประกันก็ยังไม่มีก็ไม่กล้ากลัวนะครับบางคนเป็นรถของลูกชาย <coughs> ลูกชายก็แต่งมาสดิบดีเลยนะครับล้อแม็กใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับ ลูกชายอนุญาตมาให้ฝึกครับก็ไม่กล้านะครับกลัวว่าจะไปทำของของลูกชายพังนะครับอืมแต่ละคนมีไม่เท่ากันดังนั้นบางคนบอกไปเลยขับเลยเดี๋ยวก็เป็นขับเลยขับไปเลยนะครับ คลิปนี้เอาพูดกันง่ายๆซื่อๆคือมาให้กำลังใจมือใหม่ นะครับความกล้าเนี่ย มันมัน มันมันมีทุกคนมันมี แต่ว่าความกลัวมันก็จะบดบังนะครับแต่ความกลัว มันกลัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ความกล้าครับ ผมบอกกับนักเรียนหลายๆคนแล้วก็บางคลิปนะผมบอกหลายๆคนว่าความกลัวมันกลัวอยู่อย่างเดียวคือความกล้าครับ อ่าแต่ว่ากล้ากล้ายังไงเดี๋ยวมาคุยกันครับ ความกล้าครับอ่า การที่เราจะมีความกล้าได้ ไม่ใช่มาปุ๊บเดินมาปุ๊บ กดสวิตช์ปุ๊บเหมือนเปิดไฟปุ๊บแล้วกล้าเลยไม่ครับ มันจะค่อยเพิ่มทีละนิด ทีละนิดค่อยสะสมทีละนิดไปเรื่อยไปเรื่อยจนมากพอ มากพอที่จะทำลายความกลัวได้ นะครับ วิธีการสะสมความกล้า ในการขับรถนะครับผมจะมาบอกเทคนิค เออ ผมจะมาบอกเทคนิคเลยนะครับอันนี้ผมใช้สอนนักเรียนนะที่เสียตังค์มาเรียนนั้นใครดูคลิปนี้แล้วไม่กล้าขับรถพี่ตั้มหนูไม่กล้าขับรถผมไม่กล้าขับรถผมไม่กล้าออกถนนใหญ่ ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับนั่นก็คือการสะสมความกล้าทีละเล็กทีละเล็กหยอดกระปุกไปทีละนิดหยอดกระปุกไปทีละหน่อย รวมเข้ารวมเข้าเดี๋ยวมันจะเป็นจำนวนมากมากขึ้นเรื่อยๆครับวิธีการง่ายๆนะครับเริ่มจากอันดับแรกเลยนะครับสร้างความคุ้นชินกับรถของเราก่อน นะครับ ฝึก นึกจินตนาการว่าเราขับรถอยู่ เท้าอยู่ที่คันเร่ง แต่ไม่ต้องกดนะ อันเนี้ยไม่ต้องสตาร์ทรถก็ได้ เท้าอยู่ที่คันเร่งนะครับ แล้วตวัดมาที่เบรกไวๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แล้วกลับไปที่เบรก ตวัดมาไวๆปึ๊บ เป็นการสร้างกล้ามเนื้อ สร้างนะครับ ให้กล้ามเนื้อมีความรู้สึกว่า เวลาที่เราต้องเบรกฉุกเฉิน เรา เราคุมรถอยู่เนี่ย เราดึงเท้ากลับมาที่เบรกเนี่ย มันสามารถทำได้ แรกๆนะครับ ฝึกปุ๊บดึงมาเท้าติดเบรก เพราะว่าเบรกมันอยู่สูงกว่าคันเร่งนะครับ เบรกมันอยู่สูงกว่าคันเร่ง ดึงมาแป๊บแรกๆเนี่ยสวผมสอนประจำนี่เป็นประจำเลยครับ ดึงมาแล้วติดครูมันมันไม่มา มันไม่มานะครับ ก็ต้องยกกระดกปลายเท้าสูงๆหน่อยนะ อ่า แรกๆอาจจะฝืน กระดกปุ๊บ กระดกยกมามันมันปวดน่องไง ด้วยความที่ไม่เคยชิน ก็ต้องฝึกทำไปเรื่อยๆจนชิน ทำไปทำไปจนชิน ทำไปจนชิน ทำไปจนชิน แล้วทีนี้พอเราเริ่มเราได้ พอความรู้สึกได้ปุ๊บ เรากระดกปลายเท้ายกมา เหมือนยกนิดเดียวนะ แต่มันมาเลย ทั้งที่ตอนแรกนี่คือแบบอืมกระดกปลายเท้าแบบเนื้อน่องนี่ปั้นเลยนะ กลับมานี่ต้องทายาหม่องทาครีมเลยนะ เพื่อเอ่อลด กล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบเนี่ย นะครับ พอทำไปสักพักหนึ่งเอ๊ะ ยกแป๊บเดียวทำไมมันได้เลยฮะนะครับนั่นแหละกล้ามเนื้อมันเกิดการเรียนรู้นะครับ กล้ามเนื้อมันเกิดการเรียนรู้ แล้วพอเราทำปุ๊บมันจะเป็นง่ายเลย อ่าเราหยอดกระปุกไปแล้วหนึ่งเม็ดใช่ไหมอ่าหยอดกระปุกไปแล้วหนึ่งเม็ดมาทีนี้มาฝึกนะครับ การมองกระจกมองข้างนะครับอ่าขับรถมาคึบ ก็มานั่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่มีอะไรทำแล้วทำงานบ้งงานบ้านเรียบร้อยแล้วซักพงซักผ้าเรียบร้อยแล้วเล่นกับหมากับลูกกับแมวเล่นกับสามีเสร็จแล้วปุ๊บมานั่งในรถนะครับ มองกระจกมองข้างอย่างนี้ครับ ฝึกมอง ปุ๊บเพื่ออะไรครับ หยอดกระปุกไปหนึ่งเม็ดเป็นการฝึกมองกระจกมองข้างนะครับ เพราะว่ามือใหม่ ถอยเข้าบ้าน ขับรถชนมอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันแล้วชน เพราะไม่ได้ฝึกมองกระจกมองข้างครับ อืมเลี้ยวก็เลี้ยวเลย นะครับ แต่ถ้าเราฝึกมองเนี่ยก่อน มองไปเนี่ย มองจนคอแคบเคล็ดเนี่ยมองไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยเนี่ย กล้ามเนื้อมันจะจำ กล้ามเนื้อมันจะจำความรู้สึกมันจะจำพอเราจะเลี้ยวปุ๊บ หน้ามันหันรอเลย โดยที่เฮ้ย หนูไม่ได้บอกให้มันหันไปเองนะพี่ตั้มมันหันเองใช่ครับ เราจะเลี้ยวเข้าซอยที่หันปั๊บมองเองโดยอัตโนมัติเลย จริงๆ ฝึกนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเองเพื่อนๆสังเกตเลย เวลาคุณคุณแฟนขับรถคุณพ่อขับรถนะครับ คุณหลานขับรถเนี่ย สังเกตเวลาเขาจะเลี้ยวเข้าซอยเขาจะเลี้ยวเปลี่ยนเลนเขาจะมองฟึบ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่า เพราะฝั่งซ้ายเนี่ยมันต้องมองไปไกลๆใช่ไหมกระจกมองข้างมันอยู่ทางฝั่งโน้นมองไปไกลๆแต่ฝั่งขวาเนี่ย บางทีเราเราเขาแค่กรอกตาเขาก็เห็นแล้ว เราก็เลยไม่สังเกตไง อย่างเช่นเขามองฝั่งขวาใช่ไหมเขาจะมองฝั่งขวาใช่ไหมเขาเนี้ย เนี่ยหน้าเขาไม่หันเลย แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาหันฟึบอย่างเงี้ย เออ ดังนั้นสังเกตดูดีๆ สังเกตดูดีๆ เวลามองเขามองกระจกมองข้างเนี่ยเขาจะมองโดยเองโดยอัตโนมัติเขาจะไปปุ๊บเขามองเขามอง พอเขามองปุ๊บมือเขาตามเลย เขามองเขาเห็นว่าว่างปุ๊บมือเขาตามเลย นั่นแหละครับนั่นคือความเคยชินของกล้ามเนื้อ ฝึกเขาหยอดเหรียญเขาจนเขาร่ำรวยเป็นมหาศาลร่ำรวยเป็นเศรษฐีความความกล้าแล้วเราก็หยอดกระปุกทีละนิดทีละนิดทีละนิดหยอดไปครับอ่า กระจกมองข้างเสร็จแล้ว ตามด้วยพวงมาลัย นะตามด้วยพวงมาลัย พวงมาลัยอย่างที่ผมทำคลิปไปเมื่อสองสามวันก่อน หมุนพวงมาลัย hand over hand เนี่ย ผมชอบชอบสอนนักเรียนหมุนนะครับ พอนักเรียนหมุนได้แล้วมันดูมีความว่านักเรียนมีความสามารถ ดูว่าเออนักเรียนมีชั้นมีเชิงนะนะครับ ผมจะไม่ระบุนะ ผมจะไม่ระบุว่าพี่ตั้มหมุนแบบไหน hand over hand push and pull นะครับ หรือแบบสาวสาวๆนะนะครับ เพื่อนๆถนัดแบบไหนเอาแบบนั้นเอาให้คล่องนะครับ เอาแบบไหนเอาให้คล่อง หมุนแบบไหนเอาให้ถนัดเอาให้จนชินนะครับ เวลาที่เพื่อนๆถนัดแบบไหน หมุนถนัดแบบไหน หมุนแบบไหนแบบนั้น พอชินปุ๊บมันคล่องปุ๊บ มันจะเป็นเองโดยอัตโนมัติมันจะง่าย หมุนพวงมาลัยมันจะกะจังหวะถูกแต่ถ้ามาเรียนกับผมเนี่ยผมจะสอนแบบ hand over hand มันดูมีมันดูมันดูมีอะไรมันดูแบบ เหมือนแบบ เก่งกล้าสามารถ มือสลับกันไขว้กันฟึบฟับฟึบฟับเร็วๆเร็วๆอย่างเงี้ยสาวๆที่ชอบเลย มาเรียนกับผมเนี่ยเจาะจงเลยพี่ตั้มต้อง hand over hand นะ ถ้าไม่งั้นหนูไม่เรียนนะอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะสอนเขาให้ hand over hand ตอนแรกก็จะงง จะงงพวงมาลัยงงงหน่อย แต่พอทำได้ปุ๊บอย่างเท่เลยนะ ผมบอกเลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เรา เก็บหอมรอมริบเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่านะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับ การแตะคันเร่งนะครับ การมองกระจกมองข้างนะครับ ทีนี้เริ่มจาก ขับรถแถวหมู่บ้านช้าๆนะครับ ขับรถแถวหมู่บ้านช้าๆนะครับ ก่อนที่จะขับนะครับ ดูคลิป นับศึกษาคลิป เนี่ยไม่ว่าจะเป็นครูไหนก็ช่างแล้วแต่ดูให้หมดครับอ่าไม่จำเป็นต้องดูของผมคนเดียวก็ได้นะนะครับ ดูให้หมดเลยแล้ว เก็บความรู้มาให้ได้มากที่สุดนะครับอ่าอันไหนชอบจดบันทึกไว้ อันไหนชอบจดบันทึกไว้ท่องจำให้เข้าใจนะครับ แล้วมาลองปฏิบัติดูนะครับ ปฏิบัติ จับรถครั้งแรกลืมหมดเลยไอ้ที่ท่องมาไอ้ที่ฝึกมานี่ลืมหมดเลยนะครับ เป็นกันทุกคนนะครับ เข้าใจลองดูใหม่ครับทำไปเรื่อยๆ แล้วนึกนึกสมองนึกตามขั้นตอนแบบนี้ทำแบบนี้เลี้ยวแบบนี้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนหมุนพวงมาลัยหมุนเรื่อยๆรถไหลเรื่อยๆนะครับท่องไปท่องไปปุ๊บมันก็จะจำได้ พอทำทำได้ทำไปฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มคล่องก็จะเริ่มจับไตได้นะครับอ่านะครับ ทีนี้ก็พอขับรถแถวบ้านนะแถวในหมู่บ้านวนได้วนได้ปุ๊บลองให้แฟนให้คุณพ่อให้คุณหลานนะครับ พาออกไปอีกที่หนึ่ง ไปวนตามสวนสาธารณะไปวนตามลานจอดรถลองวนดูมีรถจอดอยู่ด้านข้างมีรถวิ่งสวนจะได้สภาพความเป็นจริงจะได้ตื่นเต้นจริงๆมีรถวิ่งกันจริงๆก็จะได้แบบรับมือกับสถานการณ์จริงๆได้พอขับเริ่มคล่องไปทีละนิดอาจจะไปเสาร์อาทิตย์นะครับไปเสาร์อาทิตย์นะเช้าเช้ากลางวันเย็นนะครับเลือกเอาเอาที่เราสะดวก ไปวนสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกลับมาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันก็จะทำให้เรา เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้สำหรับเคสที่คนกลัวมากๆเลยนะ คนกลัวมากๆไม่กล้าทำเองไม่กล้านู่นนี่นั่นนะครับอ่านะครับกลัวมากๆแต่ถ้าคนที่กลัวน้อยหน่อย ขั้นตอนที่สองที่สามนี้ผมว่าก็น่าจะออกถนนใหญ่เอ่อออกถนนใหญ่ได้แล้วนะครับดังนั้นอันนี้สำหรับสวที่กลัวมากก็ลองฝึกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเพิ่มความกล้าเรามีความชำนาญนะครับเรามีความชำนาญทำบ่อยๆเริ่มชินเริ่มรู้จักจังหวะปุ๊บเนี่ยพอออกถนนใหญ่มันก็จะทำได้อย่างไม่เคอะไม่เขินนะครับฝากเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับใครที่มีความกลัวเริ่มแต่วันนี้กล้าตั้งแต่วันนี้นะครับความกลัวก็จะได้หายไปเราสะสมความกล้าสะสมไปเรื่อยๆฝึกทักษะไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ จนวันหนึ่งเราก็จะบินได้ด้วยเองนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับฝึกไปเรื่อยๆดูคลิปผมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์ไม่เข้าใจ อยากถามก็ผมมีกลุ่ม ไลน์ เอ้ยไม่ใช่ผมมีกลุ่ม Facebook จอยเข้ามาแล้วก็มาตั้งคำถามสอบถามได้เลยนะครับผมถึงขั้นสุดท้ายไปไหนไม่ได้จริงๆพี่ตั้ม หลานก็แล้วพ่อก็แล้วแฟนก็แล้วสอนไม่เข้าใจไปเรียนมาที่ไหนก็ครูก็ไม่ค่อยเข้าใจงงๆพาทำก็ไม่กล้าพาออกสนใจก็ไม่กล้า มาเรียนกับผมครับอ่ามาเรียนกับผมเดี๋ยวผม อะไรนะอ่าเดี๋ยวผมจะ อ่าปลดล็อกความกล้าให้นะครับปลดล็อกให้ให้มีความกล้าฝึกทำเรียนกับผมนะครับเอ่อโดยถัวเฉลี่ยก็จะเรียนสี่วัน อ่าแต่ถ้าเป็นสวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกล้าการันตีก็ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับขึ้นกับความสามารถถ้าสี่วันเนี่ยเป็นปุ๊บเป็นเลย แต่ถ้าไม่เป็นอาจจะเพิ่มอีกวันสองวันก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าผมก็พยายามเต็มที่ให้นักเรียนเนี่ยคือผมตั้งปณิธานเลยว่านักเรียนที่ต้องมาเรียนกับผมเนี่ยต้องขับรถได้นะครับต้องขับรถได้แล้วก็ต้องออกถนนใหญ่ออกถนนใหญ่ได้จริงๆขับได้จริงๆใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆไม่ใช่ว่าไปปุ๊บได้แค่ใบขับขี่มาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับดังนั้นนักเรียนหลายคนนะครับที่มาเรียนกับผมแล้วแบบ ตั้งใจมาได้จริงๆตั้งใจมาปุ๊บบางคนบางคนก็มันมันแล้วแต่บางคนบางคนก็ขับรถได้แต่ถอยเข้าซองไม่ได้บางคนก็ มีใบขับขี่แต่ออกถนนใหญ่ไม่ได้กลัวนะครับบางคนไม่กล้านะครับ วิ่งอยู่แถวบ้านนี่ก็ยังไม่กล้าเลยนะครับสตาร์ทรถก็ยังไม่กล้าเลยก็มีนะดังนั้น ติดต่อเข้ามาครับ เดี๋ยวผมพาทำเดี๋ยวผมพาสอนบอกเทคนิคต่างๆ พาทำเมื่อเริ่มมีความมั่นใจ ผมพาออกถนนใหญ่อ่านะครับคาบสุดท้ายแล้วก็ออกต่างจังหวัดกันนะครับไปทานข้าวต่างจังหวัดกันนะใครอยากเรียนกับผมติดต่อเข้ามานะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้มือใหม่ มาเป็นกำลังใจให้สวให้มือใหม่ทุกท่านทุกท่านนะครับ ได้มีกำลังใจมีความกล้ากล้าที่จะออกมาขับรถนะครับ ฝึก นะครับ ฝึก มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นสิ่งที่เราจะต้องอัปเกรดตัวเองนะครับ ถ้าเราเป็นมันก็จะมอบโอกาสต่างๆ ให้เราตามมาอีกมากมายนะครับ เป็นกำลังใจให้มือทุกคนใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะอ่า